Hello, I'm Cherry. Welcome to the new era of video creation. Simply type your script to get started. 你好，我是 Cherry，欢迎来到视频创作的新时代。只需输入您的脚本即可开始。こんにちは、チェリーです。ビデオ作成の新時代へようこそ。スクリプトを入力するだけで開始できます。안녕하세요, 체리입니다. 비디오 제작의 새로운 시대에 오신 것을 환영합니다. 시작하려면 스크립트를 입력하기만 하면 됩니다.สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเชอรี่นะคะ วันนี้เชอรี่จะพาทุกท่านค่ะ มาเรียนรู้ภาษาไทยด้วยกันนะคะ
วันนี้ก็จะมาแนะนำแมวประจำออฟฟิศค่ะ ซึ่งแมวประจำออฟฟิศนะคะชื่อทาโร่ค่ะ ทาโร่เนี่ยเป็นแมวสลิดลายสีขาว มีสลิดสีดำและก็สีเทาค่ะ
โอโซนเทอราพีหรือโอโซนบำบัดมีหลายรูปแบบ โดยหลักการรักษาจะใช้กระตุ้นด้วยโอโซนผ่านเลือด หรือใช้ผลิตภัณฑ์โอโซน